เทศการเข้าสู่ธรรม สี่สิบวันหนทางสู่กางเขน หัวข้อ การช่วยเหลือจากพระเจ้า ลูกาบทที่ ห้า ข้อ สี่ถึงแปด
เมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้ว จึงตรัสกับซีโมนว่า จงถอยออกไปที่น้ำลึก แล้วหย่อนอวนลงจับปลา ซีโมนทูลตอบว่า อาจารย์ เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้ว ไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลงตามคำของท่าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลูกาบทที่ ห้า ข้อ สี่ถึงแปด เป็นการพบกันครั้งแรกของเปโตรกับพระเยซู และพระเยซูได้เสด็จลงเรือของเปโตร ขอใช้เรือของเปโตรในการเทศนาสั่งสอน พระองค์ลงเรือของเปโตรและนั่งลงสอน หลังจากที่พระองค์สั่งสอนเสร็จแล้ว พระองค์ก็ทรงบอกให้เปโตรถอยเรือออกไปที่น้ำลึก หย่อนอวนลงและจับปลา แต่เปโตรสงสัย เพราะพวกเขาจับปลามาตลอดทั้งคืน แต่ไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว แต่ครั้งนี้พระเยซูบอกให้เขาหย่อนอวนจับปลา ถึงแม้เปโตรจะสงสัย แต่เขาก็ทำตามที่พระเยซูคริสต์ตรัส เขาจับปลาได้เป็นจำนวนมาก มากจนเรือที่เขามีอยู่ไม่พอใส่ เขาจึงเรียกเพื่อนให้มาช่วย จนปลาเต็มเรือเกือบจะจม ชีวิตเราทุกวันนี้ หลายครั้งเราก็เป็นเหมือนเปโตรที่มีคำถามกับพระเจ้ามากมาย แต่เราลืมไปว่าพระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรา งานที่เราทำหรือสิ่งไหนที่เราทำ เราอาจคิดว่าเรารู้ดีที่สุดแล้ว แต่งานยังมีปัญหา หรือทำแล้วยังไม่สำเร็จ เราได้มอบงานเหล่านั้นให้พระเจ้าช่วยหรือไม่ เราจะเห็นว่าเปโตรเป็นชาวประมง เขารู้ว่าการจับปลาต้องทำอย่างไร รู้ว่าเวลาไหนที่ปลามีหรือไม่มี เขาคิดว่ารู้ทุกอย่าง เพราะเป็นอาชีพที่เขาทำมาตลอด เมื่อพระเยซูบอกให้เขาหย่อนอวน แน่นอนว่าเขาต้องมีคำถามกับพระเยซู แต่สุดท้ายเปโตรเองก็ยอมจำนน และทำตามที่พระเยซูตรัส เมื่อเขาเห็นการอัศจรรย์จากการที่เขาจับปลาเป็นจำนวนมาก เขารู้สึกสำนึกผิด และบอกกับพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า ขอเสด็จไปให้ห่างจากข้าพระองค์เถิด เพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป แต่พระเยซูรักเขาให้โอกาสและบอกกับเขาว่า ต่อไปนี้ท่านจะเป็นผู้จับคนดั่งจับปลา หัวข้ออธิษฐานเผื่อ อธิษฐานเผื่อผู้ที่มีปัญหาในชีวิต ให้ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า
ขอทรงสอนให้ข้าเดินตาม น้ำพระทัยพระองค์ ขอให้ข้าเห็นรักมั่นคง ในเวลาเช้า ขอทรงสอนถึงทางเดินไป ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย ปกป้องข้าไว้จากหนทางที่ชั่วร้าย ขออย่าซ่อนพระพักตร์พระองค์จากตัวข้าพระองค์ ขอทรงนำด้วยรักมั่นคง ออกจากความทุกข์ใจ ขอรักษาชีวิตข้าไว้ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย จากวันนี้และตลอดไป ข้าเป็นของพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในทางพระองค์ แม้วันที่ยากลำบากไม่หันไปจากพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในรักมั่นคง แม้วันที่พบความสุข ไม่หลงไปจากพระองค์ ขออย่าซ่อนพระพักตร์พระองค์ จากตัวข้าพระองค์ ขอทรงนำด้วยรักมั่นคง ออกจากความทุกข์ใจ ขอรักษาชีวิตข้าไว้ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย จากวันนี้และตลอดไป ข้าเป็นของพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในทางพระ องค์ แม้วันที่ยากลำบากไม่หันไปจากพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในรักมั่นคง แม้วันที่พบความสุข ไม่หลงไปจากพระองค์ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ไม่หันไปจากพระองค์